สวัสดีค่ะวันนี้วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะกำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่ตำบลหนองไผ่ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดั้มได้ค่ะแล้วก็สีส้มแล้วก็ข้างในกระบะเขียวคันนี้ก็จะสีเหมือนที่ไปส่งลูกค้าอยู่มุกดาหารค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งให้มีบันไดและก็หมวกด้านบนแบบนี้เพื่อที่จะได้ปีนและก็วางของได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อลากของอูซางบอยด้วยค่ะ ข้อนี้ก็จะแข็งแรงขนาดสองนิ้วด้วยค่ะ คันนี้จะต่อประมาณสี่สันค่ะ เพราะว่าข้อลากรถไถลูกค้าเพิ่นจะอยู่ตามเวลาเฮาไปใส่แล้วมันก็จะได้เสมอกันค่ะมันข้อมันจะได้บ่เฉิดหรือว่าแต่บ่แอนนะคะ ตัวเขียวๆนี่คือเอาไว้ safety เวลาเฮายกดัมเด้อค่ะ มันจะได้บ่อันตราย คันนี้ก็เปิดได้สามทางคือเก่าราคาด้านข้างและก็ด้านท้าย อันนี้ก็จะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าและก็ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่ายางเปอร์เซ็นต์ ของเซตนี้ก็จะดีจักน้อยเป็นของยี่ห้อบิสโตนค่ะ แล้วก็ดอกยางก็จะดีเทียบเทียบเท่ากับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นราคาใส่งานได้อีกโดนคันนี้ขนาดของพ่วงเด้อค่ะก็อยู่กว้างหนึ่งร้อยแปดสิบ ยาวสามเมตรแล้วก็สูงเมตรหนึ่งค่ะแล้วก็ล่าวบนตรงนี้ก็ถอดออกได้คือเก่าแล้วค่ะ แล้วก็เปิดได้คือเก่า ลูกค้าคนใดสนใจกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยได้ด้วยจ้า เบอร์โทรของช่างกะศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งค่ะ อูช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะลูกค้าคนใดกำลังมองหาหรือว่าสนใจกะลองโทรสอบถามเขามาถามช่างเพิ่นได้เด้อค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เฮากะจะไปส่งลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเฮาชมคลิปตอนไปถึงบ้านลูกค้าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้า ช่างบอยบอกว่าสัมผัสลูกค้าในพนาพ่อใจบ่พอนะ <laughs> บอกคนเนี่ยค่ะพ่อใจบ่นั่น
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เธอเห็นหนูโปบ่แสดงว่าดีทุกอย่างยกโปให้
โอ้ลูกกู้มาแล้ว
อันมันนั่นตัวนั้นมันต้องให้เออตัวนี้
ก็เข้าไป น้อยโพดกระเทินน่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
แล้วไปยืนท้าย
นี่ใจของหนัก
มันมีของหนักละกะมันจะมีโตสำหรับงัดแม่แรงให้ค่ะเฮาเฮาเฮ็ดขึ้นไปนิดเดียวมันกัดลงหรอแม่เพราะว่าสร้างเพิ่นตั้งเซ็นเตอร์ไว้ให้
ซึ่งเจ้าบ่ได้ดอกแง่เพชร
พูดถึงมีห้อง ห้องใส่ราคาอย่างไร
ขึ้นหมดสิเฮ็ดเฮีย
เฮีย
<laughs> มื้ออื่นสิ
ไม่แรงตั้งอยู่เนี่ย
เฮียเหรอ
ตาในได้แห้งคัก